โหดจัดกางเกงเบียร์ เดอะวอยซ์ สั้นกว่าคำว่าเสมอหูทำโฟกัสผิดจุดอีกแล้ว นอกจากจะครบเครื่องเรื่องความสวย น่ารักแถมร้องเพลงเสียงก็ยังไพเราะ มีเอกลักษณ์แล้วเรื่องความเซ็กซี่เบียร์พัฒนัน หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของเบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน ซึ่งสามารถการันตีได้จากคอลเลกชันภาพถ่ายล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่น นอกจากจะเผยให้เห็นอีกหนึ่งโหมดความแซ่บจากเบียร์ เดอะวอยซ์ ในชุดสวยไซส์มินิที่เจ้าตัวเลือกจัดมาให้ได้ส่องบอดี้ขาวจั๊วะกันแบบเต็มสองตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกางเกงยีนขาสั้น จนยากจะห้ามใจไม่ให้มองแล้ว ในส่วนของลีลาการโพสต์ก็ยังร้อนแรงถึงใจไม่แพ้กันจนบรรดาแฟนคลับถึงกับต้องเข้ามากดไลค์แถมยังคอมเมนต์อวยยศให้กับลุคนี้แบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียว เช่นบางคนบอกว่ามันเว้าขึ้นสูงจริงๆอ่ะ กางเกงคือที่ว่าร้อนกว่าแดดเมืองไทยก็คือคุณนั่นแหละนะ เกินต้านของแท้แซ่บเต็มร้อย โอ้ยน่ารักไม่ไหวเป็นต้น ค่ะสำหรับลุคนี้ของเบียร์ เดอะวอยซ์ นะคะ สมกับคำที่ว่าแซ่บจริงๆเลยค่ะ เพราะกางเกงยีนที่เธอใส่นั้นเว้าสูงขึ้นมากๆ จะเรียกว่ากางเกงในก็ไม่ใช่ หรือจะเรียกว่ากางเกงอะไรดีว่าแล้วไม่รอช้าเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ